สวัสดีครับวันนี้ เรามาดูชาวไร่นะครับ หว่านปุ๋ยนะครับ หว่านยูเรีย ไร่ละ10 กิโลนะครับ หว่านเพิ่ม ในแปลงอ้อยที่มองดูว่า อาจจะขาดยูเรียนะครับขาดไนโตรเจนเนาะ ซึ่งเราใช้โดรนเนี่ยนะครับ ในการเข้ามาหว่านนะครับ หว่านปุ๋ยยูเรียไร่ละ10 กิโลนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มไนโตรเจนนะครับให้กับอ้อยเนาะ ด้วยปัจจัยที่ฝนตกเยอะมีแสงด้วยนะครับ ขาดแสงนะครับขออภัย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วย เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับอ้อยได้นะครับ นี่แหละครับปุ๋ยยูเรียไร่ละ10 กิโลนะครับ กี่กิโลเนี่ยเซลครับ กี่กิโล
ประมาณ 25
ต่อครั้งอะนะ
26 26ขึ้นในเนี้ย
26 นะครับ
26
อันนี้ปริมาณลงไร่ละ10 กิโลนะครับ
10 ประมาณ
ใส่เพื่ออะไรครับตอนนี้
ใส่ให้มันงามครับ
ใส่มันงาม
หลบหลบหลบหัวหน้าหลบ
นะครับ ก็นะครับเป็นการด้วยใช้เทคโนโลยีนะครับถ้าเกิดเราสังเกตพืชแล้วเนี่ยเนาะว่าเห็นแล้วว่า แสดงอาการขาด ไนโตรเจนเนี่ย ถ้าเราไม่มีโดรนเนี่ยนะครับช่วงนี้เราจะเข้าไปใส่ไม่ได้นะฮะ รถก็จะเข้าไม่ได้เนาะ ก็นี่แหละครับเทคโนโลยีนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ ใช้โดรนบินเข้าไปใส่นะครับ ก็อ้อยแปลงนี้เนี่ยนะครับอายุ6 เดือนละ เซเบียนะครับขอทำ ก็จะเขาบอกจะหว่านทุกแปลงนะครับ ไร่ละ10 กิโลเนี่ยนะครับ ตีกลับมาเป็นต้นทุนแล้วไม่แพงเท่าไหร่นะ เราได้กระตุ้นนะครับเพิ่มเติม อีก 2-3 เดือนนี้ก็เปิดหีบแล้วนะครับ นี่ครับการใช้เทคโนโลยีนะครับ ทำให้เกิดประโยชน์เนาะ เทคโนโลยีแน่นอนครับราคาแพงแต่ถ้าเกิดเรา นำเทคโนโลยีนะครับซึ่งมีราคาแพงเนี่ยเนาะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สินค้าเนี่ยนะครับจะแพงไม่แพง มันไม่ได้อยู่ที่ราคานะครับมันอยู่ที่ความคุ้มทุนนะครับ อย่างเมื่อกี้ของแปลงของซีเบียนะครับซีโอเนี่ยพี่น้องกันเนี่ยนะครับแปลงนี้ที่ผมเดินดูอยู่เนี่ยนะครับ เขาซื้อโดรนมาราคาน่าจะประมาณ 500,000 นะครับเขาก็ปรับการใช้ปุ๋ยนะครับ มาใช้การหว่านนะครับ ซึ่งก็ได้ผล พอสมควรนะครับที่เห็นมาหนึ่งก็คือ ข้อแรกก็คือใช้โดรนได้คุ้มนะครับ สองก็การจัดการ ฝืนข้อจำกัดของธรรมชาติได้นะครับ โอเคนะครับเนี่ยอ้อยแปลงนี้เนี่ยเดี๋ยวคาดการณ์ว่า 10 ตันนี่ผ่านแน่นอน นะครับ ราคาดี ต้องเร่งหน่อยใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนเนาะคลิปนี้